สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเล็มพุ่มไม้ไร้สายแบรนด์อเมริกานะครับ ยี่ห้อ Greenworks ตัวนี้เลยครับสำหรับสเปคการใช้งานของเครื่องเล็มพุ่มไม้ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดจะอยู่ที่ 61 เซนนะครับ ความกว้างระหว่างร่องคมใบมีดจะอยู่ที่2เซนติเมตรนะครับกำลังรอบสูงสุดของมอเตอร์จะอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 40 โวลต์ 4 แอมป์ก้อนนี้นะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับระบบการใช้งานที่ง่ายนะครับ ตอบสนองต่อผู้ใช้งานได้อย่างดี รวมถึงมีระบบ safety มาให้ในตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลอกหุ้ม ใบมีดตัวนี้นะครับสำหรับเอาไว้เก็บ ไม่ให้เราโดนคมใบมีดบาดนะครับ ส่วนต่อไปก็จะได้แก่การ์ดนะครับ ที่เอาไว้ป้องกันมือของเราไม่ให้หลุดไปโดนส่วนคมของใบมีดนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็ได้แก่ safety ตรงจุดนี้นะครับ อยู่ที่จุดมือจับนะครับ ส่วน safety จุดที่ 2 อยู่ตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งทั้ง2ส่วนจะทำงานร่วมกันนะครับ เวลาที่เราเผลอปล่อยมือหลุดจากจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เครื่องจะตัดการทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเครื่องตัวนี้ยังปรับการทำงานให้เข้ากับหน้างานจริงนะครับ ไม่ว่าจะตัดในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยปรับหมุนตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ถนัดทั้งมือขวาและมือซ้ายด้วยเช่นกันนะครับ เมื่ออยู่ในแนวตั้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราปรับเป็นแนวนอนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้ ผมจะทำการทดสอบรันเครื่องให้ดูง่ายๆครับ ก็คือเราเสียบแบตเตอรี่ลงไปให้สุดจนได้ยินเสียงดังแกรกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเลื่อนปุ่ม safety ตรงนี้ลงมานะครับ อย่างนี้แล้วก็กดไกคันเร่ง หลังจากนั้นก็กดปุ่ม safety ด้านหน้าอย่างนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สินค้าตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นช่วงโควิดนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ชุดละ 8,900 บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีค่าบริการอยู่ที่ 200 บาท ส่วนการรับประกันนะครับ เรารับประกันในส่วนของมอเตอร์ของตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ และแท่นชาร์จ 2 ปีด้วยกันนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้นครับ ศูนย์บริการอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อก็ทักหาผมเข้ามานะครับ ได้ที่เบอร์ 0918521712 นะครับ ซึ่งเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะ add เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีช่องทางสั่งซื้อนะครับ ในช่องทางของเพจ Facebook นะครับ ที่เพจ greenwork.in.th นะครับ และทางเว็บไซต์ greenwork.in.th เช่นกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีครับ